สบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนที่เข้ามาชมกีวิดีโอของสานกเนาะ,ะวันนี้สานกพาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าเบานูนเบาคุนแล้วก็ทางไอเฟืองหัวไม้หวามาัหวมือกันขวายู่ขวากินทุกคนเอ้ยมาดเบิ่งไอนูนกำลังอันนั้นเมื่อเช้านี้กัสาวลี มาลางห้วยบอกว่าบ่ลางเฮือมันยังเน่าอยู่เพิ่นก็งมลางห้วยลางบ่วงลางอ่งลางซ้ําเมงไว้อันนี้โอ้ดูมันขยันเป็นูเป็นคนทุกอย่างเียงบ่บ่ได้บอกแล้วเลยลีเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีอยากกินมันแล้มกกินเด้อมันฮะนะมกกินใดเด้อมีมันมีเพือกอยู่ฮะนมกกินปาทกินกาแฟน้ำยาต้มยากินเออเป็นอย่างนั้นอย่างอันต้มยาเจียบเอว <c ười> ไอเฟืองก็เป็นทูตั้เครื่องเซโมสใสน,น,นันุนฮะเบานุนขัวปลาไปใส่หลายคนหัวไม้หัวมือกันไปจังซีเลยทุกคนเอ้ยเอยสาวลีออกมาแล้วสบายดีสาวลีโดยมุสาวนี้นลูกมาลางห้วยลางบ่วงสนุกนึงเขาป่าไว้บ่ฮันเดอันมีของกินเนาะ โบหันเดไนไอเฟืองบบหันเดอออกตลาดสาวลีก็มางมลางห้วยลางบวงไอเฟืองก็ได้เอาเงินเอาขหาห้ไอเฟืองออกตลาดไปซื้อของยูของกินก็คว่ามื่อนี้ก็กิกนปลาดุกทุกคนเอ่ยแต่ละมือก็เอามือลาลานปลาปคนทำมาไ่ ันนั้นยังอยูยน่าป้ามันก็มีได้เนาะเด็กน้อยสองคนก็นยังโบขึ้นมาเหอมือสวยจีไดอันหาสาลีเฮ็ดน,น้ำว้านมันนั่เนาะเอาขุดมันทุกคนเอ้ยขุดมันมานึงน่งเนาะอันนี้ก็ฮากันเฮ็ดขี้เนี้ยเสน่หแหละ บอกว่าจะหิ้มนมันมันสาวนกกับบ้าบุนนำปุ๊กอยู่ลุ่มมันนั่นเนาะอยู่เขียมเฮือนนั่นน่ะเนี่ยบาดัถร์มังอือนี่มันอันนั่นมันอันยักเน่าอันนั่นน่ะนกอนปานแห้งเน่าหัวบ้าเยังมันอันนี้เพือกอนมัน มันนันเขาเอ,อินมันตินซางมันนันน่ะเนาะมันตินซางหรือมันเอียงก็อันนี้นะมันเผาบโบเมนเนาะโบเมนมันเผาบ่ประทุหมกเพือ่อเอา้าเพื่อยังเป็นสีนี่เออเพืออห้อมเ,อเ,อเพื่อห้อม แซบบ่อแซบเนาะอึบ่านนก็กําลังควปลาเกงๆเด้อไอ้นูนเด้อควสูกันกินเนาะหลายคนซอยกันคนละไม้คนละมือเนาะไอ้เอ็กเนาะไอ้เอ็กแบ่ได้ยงอุ้ยเฮาเว้าแล้วก็เนอื้อๆไปนําซิเด้อเนาะไอ้เอ็กนั่นเนาะเนาะก็อื้อ น่ะออเออบวเอกบวคูนกันตุ้มน้ำยากินเป็นขึ้นมากเกินก็นไปสอกอันใจเอายามาตุม้มใบไม่สัลีใบเขาเซฟดิได้มกไหลได้บอกอ,อื้อเฮือกเนี่ยนี่ ใบเขาเสบดิเขาอุ่นใบสะเกลให้กินน้ำเด็ดเด้ดให้ใบน้ำเด็ดเด็ดเลยกินนกไมกินบ่กินวะเอ้ยนกเนี้ยกินใบเฮีอเอาเกลือใส่อู้หูลูกได้บอกแล้วนี่ลูกเมื่อไปป้าหน่ะอีคับน้อยไปป้าหน่ะบอกแล้ว คำโดยไปป้าจะพยายามเฮลพยายามเฮลไปส่วนเอาค่อยติ๊กออกมาเล็กตะปูอ่ะเออไอไปเบิ่งอยู่อันนั้นเห็นปุ๊กอันนั้นยู่หงยางอยูอันนั่นเลยเอออยู่ส่วนทางนั้นแหละมันมีกระทามีหงยางมีอยู่ในกระทานะ เคล็ดบอยเคล็นบอยกันซอกอันเหล็กตะปูเป็นโต๊ะเสอันไฟเก็บแสงไฟอันโต๊ะไฟเส้ห้องน้ำแจง อา <AS L> มิดย่างมิดอีโตไปสั้นนะมิดอีโต้เยมิดย่างย่างไปสั่นเสรีอามิดย่างย่างออกมาปาดจังแฮมันปาดตัวยืงสุกแล้วเด้ไอเอ็กเอิอนข้างแล้วมันอ่อน สิ้นมูตายุกแล้วพี่แล้วข้างมันอ่อนเลยเออตุกเลย เดละาสานี่อู้ตื่นขึ้นมาบึ่งอันฮาเลมอกส้มฮาเลมอกงามงามมอกกุมได้ล่ว มึงสวยแล้วเฮ็ดอันแจ้วต้มเฮ็ดแจ้วอ่ะเฮ็ดแจวัวเฮ็ดอันเก็บมาเคื่อเก็บอย่างมาใส่มันไหลคนอะจังซันเลยทุกคนเอ้ย แล้วคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงท่านี้ก่อนเนะเาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สาวนกขอให้ทุกคนได้เบิงการหอมไม้หอมมือของพี่น้องพ้าตรงเรื่องของพวกเขาเนาะพากันแต่งยูขวากินอ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสปอคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี